สวัสดีค่ะทุกคนจะบอกว่าที่บ้านรถเนี่ยฝนตกมา 3-4 วันแล้วนะคะ ชุ่มชื้นมากเลย แล้วตอนนี้นะ อากาศมันแบบเริ่มหนาวแล้วนะคะ เพราะว่ามันใกล้จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะ 20 กันยายนของเดือนหน้านะคะ ก็นะ ตอนนี้ก็ต้องเอาเสื้อผ้าหนาๆมาใส่แล้ว ได้เวลามาเด็ดพริกทอดอีกแล้วนะทุกคนเม็ดก็ใหญ่เบ้อเริ่มตามเคยค่ะ นี่ขนาดแบบว่าไม่ได้อยากจะปล่อยให้มันใหญ่เลยนะเนี่ย พยายามเด็ดกินทุกวันแล้วนะ ดูสิเม็ดสวยมากเลยนะเนี่ย เขียวสวยสง่ามากทุกคน เขือพวงก็ยังมีให้เก็บอยู่นะ ใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็ตัดเอาไปทำกินสักนิดสักหน่อยนะคะ ประมาณนี้ ต้นคะน้ามันน่าจะแก่แล้วนะคะ เราก็จะมาตัดไปให้หมดเลยนะ โอ้ยเสียงกรอบมากเลยอะสวย โอ้ยต้นอวบดีจริงๆเลย เดี๋ยวต้องไปหาซื้อหมู3ชั้นแล้วสิเนี่ย อุ้ยกรอบมากอะ นี่ เห็นไหม คะน้าที่แบบว่า ถึงจะไม่ไอ้นี่มากแต่ก็โอเคอยู่นะ มะนาวเนี่ยเดี๋ยวรถก็จะได้เก็บแล้วนะ อันนี้เป็นของบ้านเราโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย มันยังแข็งแข็งอยู่เลยค่ะ โอ้ยดกค่ะทุกคนดูสิ นี่ อีกนิดนึงอีกนิดนึงให้มันแก่กว่านี้สักนิดนึงนะ โอ้ยแล้วดูแล้วดู นู่น ผักเช้านี้ที่เก็บมาได้นะคะ มีกระถินด้วยนะ มะเขือพวง สตรอเบอรี่ พริกทอด และก็คะน้า วันนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวไก่ให้ลูซี่กับป๊าป๊าด้วยนะ เนื่องจากว่าอากาศมันเย็นขนลุกไปหมดแล้ว และเนี่ยค่ะกำลังต้มเส้นเลยสุกแล้วด้วยทุกอย่างพร้อมกินค่ะ ขอกินเป็นคนแรกเลย เอา อร่อยเนาะ สวยจัง พามาปั่นจักรยานค่ะ เมื่อตะกี้เนี่ยเราไปหาซื้อของกันมาด้วย ปั่นจักรยานเสร็จก็เหนื่อยค่ะ มาหา อะไรดื่ม มากินมันฝรั่งทอด
Hello.
Hello, how are you? How are you, cariño? ลูกแพรจ้า มาเก็บลูกแพร ดึงแรงลูก เห็นไหมเนี่ยนี่ลูกนึงเนาะเอามา
ไหนอ่ะอยู่นี่
นี่ไงนี่ลูกนึงด้วยเนี่ย เร็ว
จ้า
ดึงแรง
โอเค
มันเหนียวอ่ะ มันเหนียว เอ้า one two three อันนี้ด้วยเนี่ยเอาลูกนึงเนี่ย one two three เก่งมาก ดูมันร่วงนะเต็มไปหมดเลยอ่ะ เอาใส่ตะกร้าสิคะลูก โอ้โห นี่น่าจะร่วงแบบสดๆร้อนๆเลยนะเนี่ยผิวยังดีอยู่เลยอ่ะ พันธุ์เนี่ยมันแบบว่าหวานมากเลยนะ
หวานมากเลย
ใช่ โอ้ อันนี้ด้วยก็โอเคเนี่ยลูซี่ เก็บได้ลูกเก็บได้
อันนี้เผ็ดกว่า
ไหน โอ้โหลูกเบ้อเริ่มเลยอ่ะ แอปเปิ้ลใส่สักหน่อย
อันนี้ของลูซี่บอกแล้วตรงนี้นะ
อ้าวแม่เดี๋ยวให้แล้วไงเนี่ย
ดูสิคะ
แอปเปิ้ลสีทอง เราจะเอาไปอบกันดีกว่านะ
ดูสิคะ ดู
ไหน ฮะไหนดูสิ โอ้โหลูกใหญ่เบ้อเริ่มเลยอ่ะ หนูกัดทุกลูกเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ เดี๋ยวฟันหักนะ
ไม่ขักหลักแรงมากดู
ทะลึ่ง ใจจะมาเก็บมะนาวนะ แล้วดูสิ ได้ของเพียบเลย
ดูสิ
อือฮึอ่ะ ไป เดี๋ยวแม่ไปเอาถุงใส่มะนาวก่อน ต้นฝรั่งขี้นกของป้าเขานะคะ นี่ ลูกประมาณนี้นะ <laughs> กำลังแบบว่า จะโตแล้ว ไป
ดูสองอัน
โอ้ โอ้ยลูกนี้ลูกใหญ่เบ้อเริ่มเลยอ่ะ ดูดิ
ดูอันนี้ด้วย
และนี่คือผลงานเลมอนทั้งนั้นเลยที่เด็ดมาได้นะ เกือบจะหมดต้นเลยค่ะ และตอนนี้ก็ขนของสิคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บผลไม้ฟรีกันต่อนะ นั่นก็คือเกาลัดจ้า
รักค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไอ้แค่ที่มันร่วงๆนะขี้เกียจแกะ มันยังแบบว่าไม่แก่เต็มที่ อุ้ยนี่จะว่าจะไม่แก่แล้วนะ เออ มีให้เก็บก็เก็บ
นั่งกันอยู่ที่โบสถ์ของหมู่บ้านนะคะ ปีเนี้ยปกติเนี่ยเราจะต้องเห็นดอกไอ้กันยายนแล้วนะ แต่ปีเนี้ยไม่เห็นเลยอ่ะ เออ ไม่รู้มันจะขึ้นตอนไหนอ่ะ ฝนมันไม่ค่อยตกไม่รู้ ไปเดี๋ยวไปหาอะไรดื่มกันดีกว่า อันสุดท้ายที่จะมาเอาเลยนะทุกคน นั่นก็คือองุ่นนี่เลย โอ้ย ตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่มหน่อยๆแล้วนะทุกคนค่ะ อดไม่ใจไม่ไหว ตอนแรกว่าจะไม่เด็ดแล้วนะ
Ah, está grabando. Mucho no se ve ya, pero bueno.
ดูสิทุกคนเห็นไหม น่ากินทั้งนั้นเลย อุ้ย ในรถก็อัดแน่นไปด้วยของกินทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน <laughs> กลับมาถึงบ้านกันแล้วค่ะ แล้วตอนนี้ให้ดูซิว่าเราได้อะไรมาบ้าง แอปเปิลหลายสายพันธุ์มากเลยนะ มีลูกแพรด้วย และนี่องุ่นที่ไปเก็บมาเมื่อกี้นี้ และนี่ด้วยเช่นกันมะนาวนะ แล้วก็แอปเปิลอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย ขาดไม่ได้ก็คือเกาลัดที่เราได้มาสดๆร้อนๆนะคะ อุ้ย น่าจะอบกินแล้วนะคะ รอบแรกของปีนี้ ไปก่อนแล้วกันทุกคนขอบคุณมาก สวัสดี